สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้โศภิตาไม้มงคล ก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมสวนโชคเก้าชั้นสวนอโกนิมา ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่ในภาคตะวันออกเลยนะคะ ก็เป็นสวนของพี่แดงพี่สาโรธที่อยู่ เขายาดาตะพงนะคะ โชคเก้าชั้นของคุณพี่ก็จะมีสีสวยๆเป็นพ่อแม่ไม้ที่มีความสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะคะ ต้นนี้โชคเก้าชั้นมีความแดงสวยมากค่ะท่านผู้ชมใบใหญ่เริ่มเลย นอกจากสีแดงๆเราก็ไปชมแม่ดำกันค่ะตัวนี้แบล็คดำดำเงาสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม นอกจากสีแดงๆก็มีสีขาวๆใบสวยมากค่ะ สำหรับน้องต้นนี้เป็นออกโทนขาวหรือว่าเป็นลายหินอ่อนนั่นเองค่ะจะมีความงดงามมีสวดทรงใบ สวยมากเลยนะคะ พ่อแม่ไม้โชคเก้าชั้นของทางสวนก็จะมีเยอะแยะละลานตาไปหมดมีแต่ต้นสวยๆค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็สวยลักษณะทรงใบก้านสั้นค่ะ ใบสวยมากเลยค่ะ แต่ละลักษณะแต่ละสวดทรงของแต่ละต้นพี่เขาก็คัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าคุณพี่เอามาทำพ่อไม้แม่ไม้นั่นเองค่ะ โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละต้น หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะได้ลูกไม้ของทางสวนคุณพี่เขาก็มีแบ่งนะคะโศภิตาก็ได้นำไปแบ่งปันเพื่อนๆด้วยเหมือนกันค่ะ นอกจากจะมีไม้ที่เป็นแม่ไม้เป็นสีๆทางสวนพี่เขาก็ได้สะสมไม้ที่เป็นแม่ตัวดำๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ใบใหญ่ๆ สวดทรงโอ้โหใหญ่อลังการมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่เลยค่ะสวยๆเลยนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งต้นค่ะ น้องมีชื่อว่าเจ้าสัวนะคะสำหรับต้นนี้ใหญ่ๆเริ่มเลยค่ะท่านผู้ชม นี่เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมโชคเก้าชั้นจากทางสวนของคุณพี่สาโรธพี่แดง หากท่านไหนสนใจอยากจะได้ไม้สามารถทักมาได้นะคะ โศภิตาไม้มงคลขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดติดตามคลิปหน้าโศภิตาจะพาไปเที่ยวชมสวนที่ไหนพาไปชมไม้อะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้โศภิตาไม้มงคลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ